สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้คนดังก็มาเก็บมันรับจ้าง หลังจากไปไต่แมงจีนูนมา มื้อนี้มาหารับจ้างเลยมื้อนี้ โอ้ คิวเต็มเด้อ ผู้ใดอยากจ้างคนดังนี่ต้องจ้างข้ามปีอยู่นี่นี่ มื้อละ 400 กับข้าวเลี้ยง โอ้ย มันเพิ่น เครื่องดื่มเพียบ มื้อละ 400 ตอนนี้ร้านทางบ้านกำลังจะปิด มื้อวันที่ 9 นี่เขาจะปิดละ บ้านนี้เขาก็เลยเล็ง เขาก็เลยเล็งอยากเอามันออก จ้างติบ้านนี่ ลีลา ตอนนี้คิวเต็มแล้ว ผู้ใดอยากจ้างก็ต้องจ้างข้ามปี โอ้ พี่น้องเอ้ย มีแต่มันหัวใหญ่ๆ โอ้ย โอ้ย ใส่ปุ๋ยหลายๆ เด้อ หัวใหญ่นี่ อย่าใส่ปุ๋ยหน่อยเด้อ โอ้ย โพดพิลึกพิลั่นมัน แต่ละเหง้า แต่ละหัว อ่อนซ้อนเนาะ ราคาทางบ้านตอนนี้ก็ 2 บาท 80 แต่กี้ก็ 3 บาทเลยพู้นละ เพิ่นว่าสิขึ้นอีก มันบ่ขึ้นติ ตอนนี้เขาใส่แต่เกียร์ถอย เกียร์เดินหน้าบ่มีละ <laughs> บาดนี้ฟ้าวติ บาดร้านเพิ่นก็สิปิดบาดนี้ โอ้ย พิลึกพิลั่น เท่าใดก็สิเอาแล้วอะ เพิ่นสิปิดก่อนนี่ ถ้าซั่นนี่ได้คนปีหน้าเขาเนี่ย มา มาพี่น้องเอ้ย ซอยกัน ตอนนี้เพิ่นยังรับสมัครอยู่นี่ ถ้าผู้ใดผ่านมาทางนี้ก็แวะมาเด้อนี่ จ้างคือเก่า มื้อละ 400 โอ้ ทางหนึ่งก็กำลังไถอยู่ หลายอยู่เด้ โอ้ย นี่ อันของลุงเทวดาเพิ่นนี่ก็คิวบ่ว่างคือกัน ปีกโตมาเด้มื้อนี้ มื้ออื่นเพิ่นสิไปไถ ไปของท่าน สจ. มื้อนี้เพิ่นมาของอันประชาชนก่อน พี่น้อง มา มาซอยกัน